เร็วมาก ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ โอ้ยคุณอ่าคุณฮาเนสอ่ะโอ้ย สวัสดีค่ะ พบกับ Overload คนอย่างล้น และวันนี้เราจะมาทำ Reaction Attack on Titan Season สาม ตอนที่ สิบแปด นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นมาก รีวายเนี่ยไม่สามารถปลิดชีพได้แบบสมบูรณ์กับไอตัวไททันสัตว์ป่า ซึ่งไททันสัตว์ป่าก็คือตัวผู้ชายคนนั้นที่เป็นมีเขาแล้วก็ผมสีทอง และในขณะเดียวกันคือฝั่งข้างในเองอ่ะตัวไททันมหึมา ตัวอาร์มินน่ะก็จัดการหลอกล่อให้ไททันมหึมาปล่อยไอพลังงานเพื่อให้ตัวฟีบ และในขณะเดียวกันก็คือ ตัวเอเลนเนี่ยที่ เป็นไททันอยู่ก็ใช้ กลยุทธ์ในการทำให้ตัวเองแข็ง แล้วก็เอาร่างตัวเองที่เป็นมนุษย์เนี่ยขึ้นไปจัดการปลิดชีพตัวไททัน มหึมา ก็คือได้ดึงตัวเบลทูธเบอร์โทออกมาแล้วก็ตัวไลเนอร์ออกมาทั้งสองคนเลย คือตอนนี้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออาร์มิน เพราะว่าอาร์มินคือสภาพ โหแบบแย่มาก เอาจริง แต่แต่เราอะในใจเราคิดว่าเขาคงไม่ทำให้อาร์มินตายตอนนี้หรอก เพราะว่าอาร์มินก็เป็นหนึ่งใน ตัวละครหลักอะ เออ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทีมสำรวจทุกคนจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง แล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เราในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อแจ้งเตือนให้กับทุกคนด้วยว่าเราลงคลิปใหม่แล้ว ไป โอ้ย คือสภาพดูไม่ได้เลยอะ เราน่าจะรู้อยู่แต่แรกแล้วแท้ๆว่ามันจะเป็นแบบนี้
巨人。
ไททัน เนี่ย แล้วไอ้ตัวไททันคานเนี่ยคือแบบรุ่นพี่รีวายอยู่ไหน เราเข้ามาใกล้กว่านี้ดูสิ
こいつを奪われるくらいならこの
ไททันสัตว์ป่า
獣の巨人か。お前が
นายก็คือ
エレン・イェーガーか。
เอเลนเยเกอร์
こいつだけだ。
อืม อือหือ
全然親父と似てないな。
ไม่เหมือนกับพ่อเลยสักนิดเลยนะ ไม่เรารู้จักอะไรพ่อฉันอยากให้นายเชื่อ แต่มันผู้เข้าสัญญาพวกเรา
お前は理解者父親の被害者。
ตกเป็นเหยื่อของพ่อคนนั้นและมันถูกพ่อล้างสมอง
お前
เอ้า พ่อเหรอ ไม่ โอ้รุ่นพี่มาแล้ว มันไล่ตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ รุ่นพี่รีวาย
を
ผมน่าจะทั้งสองฝ่ายไปแล้วกัน เอ้า
いつかお前を救い出してやるからな。
ฮะ ไม่คืออะไร เมื่อกี้ตอนลงมาแก๊สหมดฉันฉันตามมันไปส่งแก๊สว่าไม่ไม่ไม่นะเร็วเข้า โอ้ยอามิน นาตีสีขาว โอ้ย กล่องเหล็กที่ใส่อยู่ด้านอกซ้ายมันคืออะไรนี่ที่เธอพยายามใช้แรงที่สุดท้ายเอามันออกมาก่อนที่จะถูกตัดแขนขายาสำหรับห้ามเลือดหรอ อืมสภาพ ฝากถึงคริสตา อยากเอาไปมอบให้กับเธอเอ้า ฉันดูปากของเธอเองก็จะแข็งเหมือนไททันเกาะ เธอจะยอมบอกเรื่อง ที่พวกเราอยากรู้ให้หรือเปล่านั่นไงขอบคุณช่วยได้เยอะเลยที่เธอเตรียมใจไว้แล้ว อืม เรากินไม่อยู่เลยเพราะว่าแบบมันเครียดคือวิธีการใช้เข็มยาชิ้นนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดถ้าหากใช้ยานี้ก็สามารถชิงพลังไททันเช่นไททันยักษ์ไททันเก่าหรือไททันสัตว์ป่ามาได้ คนที่หกคน นี้ก็จะกลายเป็นไททันเรากินคนที่มีพลังกลายเป็นไททันได้เหมือนเอเลนเป็นกระบวนการเหมือนไททันพิเศษคนอื่นๆอย่างเอเลนไททันไอไลเนอร์แล้วก็เฟชู เฮ้ย เดี๋ยวปางตายนี่คืออามินนะหรือว่าจะฉีดให้อามินอ่ะประเด็นคือต้องเลือกระหว่างอามินกับเออร์วินอ่ะ ตอนนี้พวกเราจะเอาชนะไททันมันยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมิคาสะเราเสียเราแพ้น้ำตามิคาสะว่ะ แล้วรีวายไม่ให้เข็มฉีดยาแน่เลยอ่ะ เฮ้ยหลบ เร็วมาก ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ แย่แล้วเฮ้ยมันกิน มันเอาร่างไปแล้วโอ้มันเอาร่างไลเนอร์ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยคอนเออคอนนี่คอนนี่แต่ถ้าไม่แบบแก แต่จะโดนสวนกลับเท่านั้น เฮ้ยแย่จังทำไมสถานการณ์มันแย่อย่างนี้ โอ้ยนั่นไงหัวหน้ารีวานมาแล้วไม่ไม่ใช่หัวหน้าอาวินมาแล้ว แย่อะ เฮ้ยเฮ้ยคือเข้าใจรีวายนะแต่นั่นแหละ มันแบ่งกันไม่ได้หรอ
生きてる。
เฮ้ย
この注射
เข็มฉีดยานี้
エルヴィンに打つ。
จะใช้กับอาวิน
人類を救える方を。
เฮ้ยนี่เป็นภาพที่อยู่ใน end credit ตอนนั้นแน่เลยที่มันที่เราคิดว่าภาพไฟไฟมันเสียโหยเครียดอะ คือมันเครียดแบบไม่ได้ดูเดือดแต่เครียดแบบนิ่งๆอะ
邪魔をするな。
เฮ้ย
市場を捨てろ。市場生きている。ここにエルヴィンが現れた以上、エルヴィンに
อืม
おい。
力ずくで奪える。
お前らもわか
เฮ้ย มันเกิดจากอามินน่ะ
アルミンだ。
โอ้ย
潜んでいたライナーを暴き出したのも全部アルミンの。
โอ้
俺でも団長でもない。
โอ้โห ช่วยส่งมาให้ฉันด้วยค่ะ
お前らばっかりが辛いと思うなよな。あの壁の向こう側に。でもエルヴィン団長だけは違うこと感じたことはきっと巨人を滅ぼす
คนที่จะทำลายล้างพวกไททันมันได้ก็คือปีศาจจะห้ามไม่ให้ปีศาจฟื้นเกิดขึ้นมาได้นั่นแหละจะต้อง หน้าที่ของฉันมันเป็นความหมายของ
だから邪魔するなよ。よせ。ハンジ。そうだろう。
เฮ้ย
ミカサ、私たちにはエルヴィンがまだ必要なんだ。
โอ้ย
アルミンは逸材だ。だがまだエルヴィンの経験。
โอ้ยฉันก็อยากเป็นคนที่ทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา โอ้ย โอ้ยไม่แล้วอามินจะตายจริงเหรอ
もうやめろよ。
โอ้ย
見に行こうって。でも
มันเอาบทเรื่องของ สิ่งที่อามินเคยพูดว่าจะไปดูทะเลมากลับมาใช้อีกถือว่าแบบดีมาก
全員ここから離れろ。ここで確実にベルトルト。
โอ้ย
まずは海を見に行こうよ。見てろよ。あるんだ。
เฮ้ย เออร์วินนึกออกแล้วเฮ้ยเออร์วินมีแนวโน้มว่าจะไปหาอามินอ่ะ
が叶ったその後はどう
เฮ้ยถ้าความฝันของนายเป็น
わからない。
นี่ก็ตอบว่า
叶えて地下室。
เดี๋ยวไปห้องใต้ดินทั้ง โอ้ย เอาไม่ได้ฉีดให้อามินหรอ
じゃないよ。海だ。
エルヴィン。
ถ้าไม่เมาอยู่กับอะไรอะไรเนี่ย
巨人は
ให้ท่านจับป่าฉันจะฆ่ามันเอง
俺が仕留める。
รีวาย
ありがとう。
ขอบคุณ อืม โอ้ แกต้องรับกรรมเถอะเพราะแกไม่ยอมแบบแกมาทำลายอะไรบ้านเมืองอย่างเงี้ยแล้วแกก็ไม่บอกจุดประสงค์จริงๆอ่ะสมควรโดนแล้วแหละเอาจริง โอ้ย โอ้ยอามินโอ้ยอามินแกเป็นท่านจริงๆด้วย
どうしてこいつを許は悪魔になるしかなかった。望んだのは。
俺たちだ。だがもう休ませてやる。
อืม สิ่งที่รีวายพูดมันมีความหมายมากเลยอะ เขาตายแล้วล่ะ โห โอ้ย ร่างกาย โอ้โห แล้วสรุปสรุปว่าข้อสันนิษฐานเราแรกอะที่เราสงสัยอาร์มิน จริงๆไม่ใช่ ก็คืออาร์มินเพิ่งมาเป็นไททันตอนนี้ อ๋อ จบไปแล้วกับไททันไททันจะบอกว่าซีซั่นนี้เป็นแบบเนื้อหามันค่อนข้างหนักแบบ อืม แล้วคือแบบว่าโอ้โห คือตอนตอนนี้เป็นตอนที่แบบว่า มันกดดันมันหดหู่แบบหดหู่แบบเงียบๆอ่ะโคตรลำบากใจเลยในการแบบเลือกอ่ะว่าจะเลือกอาร์มินหรือเออร์วินดี แล้วสุดท้ายมันก็แบบว่า มีการพูดถึงเรื่องความฝันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็น่าสนใจ บทที่สร้างให้อาร์มินเป็นมาตั้งแต่แรกอ่ะ ถูกนำกลับมาใช้ในซีซั่นสามอ่ะ โอ้โห ถือว่า เฮ้ย คนเขียนบททำดีมากเลยอ่ะ เออ ดีจริง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเนาะว่าเรื่องเราจะเป็นไงต่อกับตอนที่สิบแปด ไปไปดูกันต่อ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับตอนที่ สิบเก้ากันเลยละกัน ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่า โอเค ไป เอาจริงนะทีมสำรวจตอนนี้ที่เหลืออยู่อ่ะ เราเสี่ยง เรากลัวแบบแต่ละคนตายไปมากกว่านี้มากเลยอ่ะ มันเป็นศึกที่สูญเสียเลือดสูญเสียเนื้อแบบว่า ตอนที่ห้าสิบหกห้องใต้ดิน อืม เดี๋ยวจะไปห้องใต้ดินกันแล้วอ่ะ
痛いよ。
อะไรอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ นะไททันร้องไห้ เดี๋ยวนะ แล้วประเด็นคือไอยาที่ฉีดอะมันเป็นยาจากใครนะ ยาจากไททันอะไรนะ โอ้ยซาชาก็เจ็บปวดเหมือนกัน โอ้โหแต่แบบ เฮ้ย โอ้โหกล้ามหน้าท้องกล้ามเนื้อของอามินนี่สุดยอดเลยนะ <laughs> น้องนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย
戻ってきて。
เหมือนตอนนั้นเลยอะรู้สึกว่าเบลทูธเขากลายเป็นไททันแล้วคนอื่นล่ะ
大丈夫なんですか？
ปลอดภัยกันเหรอครับแต่ว่าที่จำได้มีแค่ถึงตอนนั้นเหรอเออเล่าเรื่องทุกอย่างออกไป
そこまでだ。ありのまま話す。どうだ。
เป็นไงเข้าใจแล้วหรือยังอามิน ในสำรวจมีทั้งหมดแค่เก้าคนตรงนี้เหรอคะ สี่ชั่วโมงหลังต่อสู้จบพวกเราก็ตามหาผู้รอดชีวิตกันตลอด
ずっと生存者を探して。
แล้วก็อุดกำแพงเขตชกาชิน่าสำเร็จ
風船と。
ไลเนอร์กับไททันสัตว์ป่าและอีกคนหลบหนีไปได้ อุ้ยไลเนอร์มันหลบหนีไปได้หลังจากนั้นเราก็ใช้เข็มฉีดยา แล้วผมก็กลายเป็นไททันแล้วกินเบทูกลับไป โอ้ยตายแล้วคนอย่างอามีนอ่ะ
生き返らせるべきじゃないですか。
どうして僕に撃ったんですか？
ก็บอกให้เล่าทุกอย่างออกไปไม่ใช่หรือไง อย่างน้อยเพื่อนของนายสองคนก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ มันต่อต้านฉันนะ ถึงขั้นชักดาบเข้าหาฉันเลยนะ โอ้ยพอรู้อย่างนี้แล้วแบบ
当然
แน่นอนจะให้เธอรับโทษละเมิดคำสั่งทหาร
俺の市場で
ฉันเลือกสถานที่ตายของเออร์วินเป็นที่นี่ด้วยเหตุผล อ่า พูดแบบนั้นผมไม่เข้าใจครับหัวหน้าเออร์วินเขาไปสมควรตายได้ยังไง ถ้าหัวหน้าเขาไม่อยู่อีกแล้วแล้วเราต่อจากนี้จะต้องทำยังไง ฉันเองก็คิดว่าควรใช้กับเออร์วินเหมือนกัน ยังไงก็ตามคนที่เออร์วินฝากเข็มฉีดยาไว้ก็คือรีวาย และรีวายเขาก็เลือกเธอ ไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว เธอได้รับฝากฝังชีวิตของเออร์วิน ไม่ว่าใครจะพูดอะไร
君はもう
เธอก็เป็นตัวตนแบบนั้นไปแล้วอามิน สีหน้าอามินคือแบบ
前じゃエルヴィン
อย่างนายมาแทนเออร์วินมันไม่ได้ ว้าวคำพูดเจ็บแสบมันก็เป็นเรื่องจริงที่นายมีพลังที่คนอื่นเขาไม่มีอยู่ ฉันไม่คิดจะเสียใจ อย่าทำให้เจ้าพวกนี้เสียใจนะ โอ้ย โอ้ยซาชา โนโนโน ถ้าวินไม่มีปัญหาแล้วเราไปกันเถอะ สี่คนที่เหลือคอยเฝ้าอยู่บนกำแพงเขตชิกันชินเนอร์จากตูสีอ่ะ อุ้ยเอาแล้ว ตัวปัญหาเนี่ย ก็ต้องบอกให้คิดแล้วว่าห้ามเข้าไปห้องใต้ดินนะ
なんでダメ？
มันมีอุปกรณ์งานสำคัญของคุณพ่ออยู่
君の
ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอ่ะ โอ้ ป้ายหักอ่ะ แบบ เฮ้ย แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่าสามคนสามเทพีเนี่ยคืออะไรยังไง โอ้โห ชอบอ่ะ โอ้ สมัยที่แบบบ้านเมืองยังสงบสุขแต่ก็อยู่ในกำแพงอยู่นะ เฮ้ย ดอกไม้แต่ไม่ใช่สีม่วงสีฟ้านะ โอ้ เฮ้ย คุณ อ่า คุณฮาเนสอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ก็คือคุณฮาเนสตายแล้วอ่ะ โอ้ยตาย วิธีการเล่า flashback ในแบบที่แบบว่า โอ้โห สะเทือนอ่ะ อย่าบอกนะว่าภาพแม่สะท้อนกลับมา เออ นั่นไง โอ้ย โอ้ คงเป็นตอนที่ลูกรู้ถึงสิ่งสำคัญที่สุดมั้งนะ เอ้า โอ้ โอ้ เอาแล้ว ก็ยังชั่วดูเหมือนน้ำยังไม่ขังอ่ะโอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย ความลับที่แบบว่าถูกเก็บมา โอ้ โอ้ย มุมนี้ดีอ่ะ ฮะ เป็นอะไร นี่มันกุญแจ ไม่ใช่กุญแจของประตูนี้ กุญแจที่คุณหมอเยเกอร์เก็บไว้มันน่าจะเป็นดอกนั้น อะไรอ่ะ มันมีอีกห้องอยู่ในนี้อีกทีนึงป่ะ ดูเหมือนจะเป็นห้องวิจัยเลยนะ ถ้ายานี้เป็นยาตามที่เขียนเอาไว้ มันก็เป็นของที่จำหน่ายอยู่ทั่วไป ไม่มีของน่าสงสัยอะไรอยู่ ห้าของที่ดูสารวัตรทหารเจอ มองเผินๆก็คงจะดูไม่ออก เฮ้ยอย่ามัวแต่ยืนดูนะเจ้าพวกเด็กๆ เสียง เฮ้ย ขอบคุณมิคาสะคืนนี้โต้รุ่ง เอ้า เฮ้ย มันมีประตูอีก
エレン。
เนี่ย ตรงนี้มีกุลูกุญแจอยู่ โอ้ พอดีแล้ว เฮ้ย อะไรอยู่ข้างในอ่ะ เอ้า ก้นสองชั้น อ๋อ ตกใจ เฮ้ย กลิ่นนี้มันน้ำมันมิ้นท์กับถ่าน เอาไว้สำหรับกันชื้นและกันแมลงกันเหรอ อ๋อ ของที่พวกเราตามหา ดูเหมือนจะเป็นนี่ อะไรอ่ะ พ่อเขาอยากเอาอะไรให้ผมดูกันแน่ครับ อะไรอ่ะ ในตอนนั้น เอวิน เขาถามออกมาแบบนั้น ว่าตรวจสอบได้ยังไงว่าข้างนอกกำแพงไม่มีมนุษย์อยู่ เขาบอกไว้ว่าตามที่มนุษย์ไม่สามารถออก ไปเดินนอกกำแพงได้ เดิมทีหนังสือประวัติศาสตร์ควรอ้างอิงตามความเป็นจริง เขียนว่าเกรงว่าจะถูกกินจนหมดมันถึงจะถูกต้อง นั่นแปลว่าเป็นเจตนาของราชวงศ์ที่พิมพ์หนังสือประวัติศาสตร์นะ ในตอนนี้หัวหน่วยสำรวจได้เดินทางกลับมาแล้วค่ะ
ウォールマリア
การกู้คืนวอลมาเรียสำเร็จ โอ้โอเค ไม่แต่แบบว่าตอนนี้ยังไม่ได้บอกข้อมูลข้างในสมุดหนังสือนั่นนะโอ้แต่กลับมาแบบ พร้อมหนังสือสามเล่ม นี่มันรูปวาดคนเหรอ ไม่หรอก
人が書いたものとは思えない。
เป็นความสัมฤทธิ์ผลที่ดีขนาดไม่คิดว่ามนุษย์เขียนขึ้นมา นี่ไม่ใช่ภาพวาด มันคือการสร้างภาพเสมือนจริงโดยการถ่ายรูป เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน
金という。
เฮ้ย เอาโอ้โห มันฉันมาจากนอกกำแพงที่มนุษย์ใช้ชีวิตกันอย่างหรูหราโอ้โห แป๊บนึงนะ เฮ้ย ประเด็นคือ อุ๊ย พอเราดูแล้วแบบเรา ตอนนี้เรารู้สึกว่า เรื่องมันดำเนินไปอยู่ในคนที่อยู่ในกำแพงแล้ว มันเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในกำแพงอ่ะ เป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนกลุ่มหนึ่งที่ล้าหลังนวัตกรรมต่างๆ ไม่ใช่นวัตกรรมดิ คือการพัฒนาต่างๆในด้านทั้งการเมืองการปกครองหรือยุทโธปกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่ามนุษย์กลุ่มที่แบบว่าไม่ได้ออกมาเผชิญโลกภายนอกเนี่ย มันกำลังพูดถึงนวัตกรรมภาพถ่ายอ่ะ โอ๊ย คือแบบว่า อ้าว โอ้โห ยังไงเนี่ย คนในกำแพงนี่มันต้องแบบว่า มันถูกสร้างมาในร้อยกว่าปี โอ้แต่ โอ้โห แบบ คือไม่ได้ออกไป โลกข้างนอกเลยอะ โลกข้างนอกมันขับเคลื่อนไปขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันภาวนาให้เป็นเพื่อนร่วมชาติ อุ้ย แล้วมันเอ้ย มันจะตอบโจทย์กับ เรื่องที่ว่าเดี๋ยวนะ มันจะตอบโจทย์กับเรื่องที่ว่าทำไมคนในกำแพงเป็นคนหลากหลายเชื้อชาเชื้อชาติหรือเปล่าอ่ะเอออันเนี้ยอันเนี้ยเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมคนในกำแพงอ่ะเป็นคนที่หลากหลายเชื้อชาติมากมายอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะเป็นแบบว่าคนแค่ประเทศประเทศเดียวเฮ้ยอยากดูต่อแล้วอ่ะเอาเอาต่อเลยไหม <laughs> ต่อเนาะต่อ โอเคต่อ <laughs> สามตอนรวดเลยจ้ะ เดี๋ยวเข้าเราด้วยสิพี่หยุดก่อนทั้งสองคน แม่บอกแล้วไง ว่าตอนออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่ปลอกแขน เอ้า กีชาเฮ้ยกีชาคือพ่อของเอเลนห้ามออกไปข้างนอกกำแพงเลยค่ะเวลาเหรอคะแม่ โอ้ เครื่องบิน เอ้าโลกปัจจุบัน เฮ้ย ก่อนอื่นฉันคิดว่าควรจะเริ่มเล่าจากอะไร เอ้า แล้วก็นึกเรื่องนั้นวันนั้นได้ขึ้นมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะสักวันถ้าฉันได้เป็นคนมีเงินจะซื้อเครื่องบินนั่นหรือเปล่านะ กำแพงเหรอ เฮ้ย แล้วออกไปแบบนอกกำแพงแล้วอ่ะ อาจารย์เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้แถวนี้ ไปดูกัน แม่บอกว่าห้ามออกไปนอกกำแพง วันที่ยังเยาว์วัยนั้นตัวของฉันเองได้เผชิญหน้ากับความจริงของโลกนี้ เอ้า เล่าแค่นี้เหรอ โอ๊ย ประเด็นคือเราจะไปต่อ แต่พอเรื่องมันเล่ามาถึงขนาดนี้ว่าตอนต่อไปจะเป็นเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเป็นเรื่องเรื่องของกีชางั้น <laughs> เราขออนุญาตหยุดคลิปแค่นี้แล้วกันนะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะ <laughs> ขอพักก่อน ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Reaction Attack on Titan Season สาม ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด หรือตอนที่ สิบเก้า นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย